สวัสดีครับสวนโชคชัยอุบลพันไม้จังหวัดอุบล วันนี้วันที่เย็นวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ห้าโมงเย็น ช่วงห้าโมงเย็นครับ มา ถ่าย กิ่งพันธุ์ที่เราจะทำให้กับ ลูกค้ารายล่าสุดครับ ที่มีการสั่งจอง หนึ่งร้อย กิ่ง เสร็จเรียบร้อยครับ เราทำไปหนึ่งร้อยยี่สิบครับงานนี้สำหรับเจ้านี้ นะครับสำหรับเจ้านี้รอบนี้เราขึ้นไปหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบกิ่งครับ เสร็จเรียบร้อยครบเรียบร้อยนะครับสบายใจได้ นับไปเลยครับ สี่สิบห้าวันท่านได้รับของแน่นอนอาจจะได้รับก่อนครับถ้าหากว่าสภาพอากาศนั้น ความชื้น สัมผัสนั้นดี นะครับ ลักษณะกิ่งสวยงาม เป็นไปตามเป้าครับ สำหรับท่านใดที่มีความต้องการอยากจะได้ กิ่งพันธุ์ สวยๆ จะมารับเองหรือว่าให้เราจัดส่งก็ยินดีครับ สำหรับเจ้านี้จะมารับเองครับ ของเราพร้อมแล้วครับนับไปเลยครับสี่สิบห้าวัน ได้รับของแน่นอน ก็คงอยู่ที่ประมาณ สิ้นเดือนกรกฎา สิ้นเดือนนะฮะต้นเดือน ต้นเดือนสิงหาก็คงรับได้ครับ โอเค สำหรับท่านที่ต้องการก็ทักมาครับคุยมาครับสอบถามมาครับศูนย์ แปด แปด สี่ แปด ศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง แปด สวนโชคชัยอุบลพันไม้จังหวัดอุบลครับ กิ่งพันธุ์สวยๆครับ สวัสดีครับ